ตรี คลื่นคลื่นคลื่นเพลงสนอวังเวงคล้ายเพลงดนตรี วิเวกกังวานแววหวานคำวอนวิเวกกังวานแววหวานคำวอนนิ่งนั่งฟังกลอนสุนทรวาที คลื่นคลื่นคลื่นเพลงสนอวังเวงคล้ายเพลงดนตรี คลื่นคลื่นคลื่นเพลงสนอวังเวงคล้ายเพลงดนตรี วิเวกกังวานแววหวานคำวอนวิเวกกังวานแววหวานคำวอนนิ่งนั่งฟังกลอนสุนทรวาที คลื่นคลื่นคลื่นเพลงสนอวังเวงคล้ายเพลงดนตรี คลื่นคลื่นคลื่นเพลงสนอวังเวงคล้ายเพลงดนตรี วิเวกกังวานแววหวานคำวอนวิเวกกังวานแววหวานคำวอนนิ่งนั่งฟังกลอนสุนทรวาที
กุศลหนุนบุญพามาพบหน้าแม่สาวงาม
เอ่ยปราศัยไต่ถามด้วยถ้อยคำพาที
พบสาวงามเนื้อเย็นมองสวยเด่นน่าดู
สวยอารามงามรู้ ดูดูดูก็สวยดี
หล่อนชื่อเรียงเสียงไรอยู่ที่ไหนละทูลหัว
มองดูเด่นเหมือนดอกบัว
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนดอกบัวเดี๋ยวนะเมื่อกี้ทำท่าอะไรนะ
อย่างนี้ไง
ดอกบัวอะไรมันเป็นอย่างนี้วะเอง
แก้มน้องเหมือนดอกบัวอยากจะเข้าไปจับ
อ๋อแก้แม่เหมือนดอกบัว
เดี๋ยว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 แล้วนี่ว่าพวกฉันหน้าบานเหรอจ๊ะ
ปากก็น้องมีแก้มน่ารักไง
เปล่าจ้ะไม่ใช่จ้า
มองดูเด่นเหมือนดอกบัว หูหัวช่างโสภี
ถ้าแฟนเธอยังไม่มีขอโทษทีเธอนะเจ้า
พี่ก็หนุ่มน้องก็สาว มาเจอกันเข้ากับพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวเมื่อกี้ทำท่าอะไรอีกแล้วเนี่ย
จังหวะกรที่เราเอามาเนี่ยมันพอดีมันแบบมันลงพอดีไงมันพอดี
อ๋อมันพอดีแหมคิดดีไม่ได้เลยคนนี้
พี่ก็หนุ่มน้องก็สาว มาเจอกันเข้ากับพอดี
ตั้งแต่พี่แตกเนื้อหนุ่มพี่นอนกลุ้มอยู่เสมอ
หลับตายังละเมอ วันนี้มาเจอแล้วละสิ
มาเจอสาวช่างงามแสนอยากลองมีแฟนดูสักคน
เอ็งเอาคนข้าเอาคน เอ็งเอาคนนู้นข้าเอาอีนี่
อีนี่เลยเหรอ
เอ็งจะเอาใคร เอ็งเลือกเลยข้าเอาอีนี่ ข้าเอาอีนี่ จะเอาอ่ะ
จะเอาอีนี่ใช่ไหม เอ็งเคยมีแฟนมาแล้วหรือยังถ้ามีสองครั้งละเดี๋ยวจะเคย
เปล่าเลย เปล่าเลย ถ้าจะเคยก็วันนี้
ได้ข่าวว่าพวกน้องไรคู่ครองกันอยู่ด้วย
โปรดเอ็นดูชูช่วย แม่คนสวยจงปราณี
พี่ตั้งใจมา มา อยากพบหน้าน้องสาว
วันนี้พี่คงไม่เฝ้า คงได้รักษาเอาราชินี
พัชชา
คืนคืนคืนเพลงสนอวังเวงใต้เพลงดนตรี คืนคืนคืนเพลงสนอวังเวงใต้เพลงดนตรีวิเวกกังวานแวววานขมอนวิเวกกังวานแวววานขมอนนิ่งนั่งฟังก่อนสุนทรวาที คืนคืนคืนเพลงสนอวังเวงใต้เพลงดนตรี คืนคืนคืนเพลงสนอวังเวงใต้เพลงดนตรีวิเวกกังวานแวววานขมอนวิเวกกังวานแวววานขมอนนิ่งนั่งฟังก่อนสุนทรวาที
แม่เป็นหนึ่งจ้ะเมื่อกี้เขามาจีบเราเนี่ยเขารู้แล้วหรือยังว่าเราเนี่ยมีดีอย่างไรบ้าง
นั่นน่ะสิคะเขารู้หรือยัง
ดิฉันก็เดาว่าพวกท่านที่นี่ก็ยังไม่รู้เช่นกัน งั้นเรามาทำให้รู้กันเลยดีกว่า
ได้ฟังคารมชายมาเกี้ยว รู้สึกเสียวสยอง
เซ็งกระตุกขนลุกพองได้ฟังเขาร้องเมื่อตะกี้
คิดจะมาจีบพวกเราคงจะฟาวแล้วกระมัง
ฉันทนฝืนยืนฟังพูดลุกนั่งไม่อยู่ที่
จะขอบอกพวกหนุ่มๆที่มารุมจีบเรา
บอกไปเลยนะพี่เจ้า โรงเรียนเรามีของดี
มารยาทก็งามสม คนล้วนชมว่าไหว้สวย
สวดสรพัญญะชนะด้วย ไม่ได้อวยนะคุณพี่
ก็ขนาดไม่ได้อวยอะเนาะ
ไม่ได้อวยใช่ไหม
ไม่ได้อวยตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่ต้นเลย
ทั้งโอเอวิหารระอาย ฉันได้ไปสวดมา
เพลงพื้นบ้านค่ายพอกล้า ชนะมา ก็หลายปี
ดนตรีสากลไทย โด่งดังไปนานาชาติ
ทั้งมโหรีปีพาทย์และอีกนาฏศิลป์นี้
นาฏศิลป์ร่ายรำ วัฒนธรรมไทยแท้
เกาหลีเราไปแน่ และเผยแพร่ถึงตุรกี
แกะสลักครั้งใดเราก็ไม่เป็นรอง
งานดอกไม้ใบตอง เราก็ครองแชมป์ทุกที่
โอเน็ตได้ร้อยเต็ม เพราะติวเข้มติวดุ
เกมบริดจ์ไพ่ซูโดกุก็ล่วงลู่ถึงบัดนี้
ศูนย์ AFS และศูนย์คณิตศาสตร์
อีกศูนย์ยุวกาชาดก็มุ่งมาเต็มที่
เกมคำคมเคยปะทะ เราชนะ 4 ปีซ้อน
อ่านขยานท่องบทกลอนก็แน่นอนว่าที
ทั้งหุ่นยนต์เครื่องบินได้ไปกินไว้หลายสนาม
ได้ไปป ประกาศนามต่างเกรงขามราชินี
เรื่องสายการเรียนภาคเพียรนานมา
คณิตภาษามีมานานปี
ภาษาต่างประเทศฝรั่งเศสบงชู
อันยองนะหนูฉันอยู่เกาหลี
ฉันพูดนิฮาวฉันสาวสายจีน
โอไฮโยได้ยินเจ้าถิ่นปุ่นยี่
เฮ้ยทำไมถึงปุ่นยี่
ปุ่นยี่ก็ญี่ปุ่นไงจ๊ะ
แล้วทำไมไม่พูดญี่ปุ่นไปเลย
ก็ถ้าฉันพูดญี่ปุ่นไปตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะไม่ลงกรลีนะสิ
อ๋อ
โอไฮโยได้ยินเจ้าถิ่นปุ่นยี่
Guten Morgen ต้องเป็นเยอรมัน
Good morning ทุกวันอังกฤษฉันรู้ดี
พวกพี่เห็นความสามารถความฉลาดของพวกฉัน
จะเอาไงเอากันจะเลือกคนนั้นหรือว่าจะเอาอีนี่
เปลี่ยนใจแล้วอ่ะไม่อยากได้อีนี่ละอยากได้คนเสื้อสีครีมด้านล่างอ่ะโอ้โหน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
พี่ตั้งใจหมายมา อยากพบหน้าน้องสาว
วันนี้พี่คงไม่เฝ้า คงได้รักสาวราชินี
คลื่นคลื่นคลื่นเพลงสนอวังเวงใต้เพลงดนตรี คลื่นคลื่นคลื่นเพลงสนอวังเวงใต้เพลงดนตรีวิเวกกังวานแวววานขมอนวิเวกกังวานแวววานขมอนนิ่งนั่งฟังกลอนสุนทรวาที คลื่นคลื่นคลื่นเพลงสนอวังเวงใต้เพลงดนตรี คลื่นคลื่นคลื่นเพลงสนอวังเวงใต้เพลงดนตรีวิเวกกังวานแวววานขมอนวิเวกกังวานแวววานขมอนนิ่งนั่งฟังกลอนสุนทรวาที